7 อาหารญี่ปุ่นสุดอ้วนครับ สวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง 7 อาหารญี่ปุ่นสุดอ้วนครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรานึกถึงภาพอาหารญี่ปุ่นเป็นไงครับโอ้โหสุขภาพดีมีความสุขแต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงนะครับคนญี่ปุ่นไม่น่าจะต้องมีคนอ้วนเลยใช่ไหมแต่ไม่ใช่ครับคนญี่ปุ่นก็อ้วนไม่น้อยไปกว่าคนไทยเลยครับคราวนี้มาดูครับว่า7อาหารญี่ปุ่นสุดอ้วนมีอะไรบ้างครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับ7อาหารญี่ปุ่นสุดอ้วนครับโดยปกติอาหารญี่ปุ่นเป็นไงฮะฟังแล้วมันน่าจะมีสุขภาพดีเนาะแต่คนญี่ปุ่นอ้วนๆตั้งเยอะแยะเพราะอะไรครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีครึ่งหนึ่งที่สุขภาพอีกครึ่งหนึ่งมันไม่ค่อยสุขภาพเท่าไหร่สุขภาพดีเช่นพวกปลาดิบนะฮะสลัดสาหร่ายถั่วหมักนะครับปลาย่างอย่างนี้สุขภาพดีแต่สุขภาพไม่ดีมีอะไรบ้างอันแรกครับโรลและข้าวปั้นต่างๆข้าวปั้นชิ้นหนึ่งนะฮะ100กิโลแคลอรี่ค่าเฉลี่ยนะครับโรลนะครับแถวหนึ่งยาวๆนะครับประมาณ 800ถึง 1,000 แคลอรี่แล้วแต่จะใส่อะไรพิสดารลงไปนะครับคาร์โบไฮเดรตล้วนๆนะฮะคือข้าวปริมาณข้าวเยอะมากปริมาณโปรตีนต่ำมากแบบนี้นะฮะสะสมไขมันที่พุงเยอะมากนะครับ 1,000 แคลอรี่ก็คือโรลอันนึงเนี่ยนะฮะวิ่งไปเลย1ชั่วโมงเต็มๆนะครับกว่าจะหมดไปจากร่างกายท่านนะครับอันที่2ครับอันนี้ผมชอบมากครับราเมงครับโดยเฉพาะราเมงน้ำข้นท็อปหมู3ชั้นนะครับโอ้โห มันซีดมันอร่อยนะฮะ คืออย่างนี้ฮะตัวพวกนี้นะฮะ แคลอรี่สูงมากๆเลยต้องบอกว่าประมาณชามหนึ่งประมาณ 1,200 แคลอรี่นะฮะซึ่งใช้เวลาการ burn ทิ้งประมาณปั่นจักรยานเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงเต็มนะครับ fat เนี่ย50 กรัมวันหนึ่งของเราเนี่ยทาน fat ประมาณ 50-70 กรัมแปลว่าชามเดียวท่านเลิกทาน fat ไปแล้วอะนะฮะคาร์โบไฮเดรตเนี่ยประมาณ140 กรัมสูงมากโปรตีนเนี่ย40 กรัมถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับโปรตีนนะฮะเน้นไปพวกคาร์โบไฮเดรตไปพวก fat ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นลดนิดนึงหรืออาจจะกินแค่ถ้วยเล็กก็พอนะครับ มาต่อกันที่ชนิดที่3ครับข้าวหน้าหมูทอดนะฮะพวกคัตสึด้งต่างๆนะฮะข้าวหน้าหมูทอดข้าวหน้าไก่ทอดข้าวหน้ากุ้งเทมปุระนะฮะ900ถึง 1,000 แคลอรี่นะครับต่อจานนะครับถ้าจะให้ดีครับ เทคนิคการกินเอาข้าวออกครึ่งหนึ่งนะฮะก็ลดแคลอรี่ได้ประมาณสัก200 100ถึง200 แคลอรี่แล้วนะครับยังไม่พอครับถ้าเกิดสั่งเป็นพวกแบบข้าวหน้าไก่ไข่ตุ๋นอย่างนี้ของญี่ปุ่นอย่างเงี้ยโอเคเลยอย่างเงี้ยการปรุงเขาดีไม่ใช่เป็นการทอดแบบนี้ก็จะยิ่งได้สุขภาพที่ดีได้ทั้งไข่จากโปรตีนจากไข่โปรตีนจากไก่แล้วก็การปรุงเป็นการต้มอย่างนี้ดีมากๆนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่4ครับยอดฮิตเหมือนกันครับข้าวหน้าแกงกะหรี่ครับข้าวหน้าแกงกะหรี่โดยตัวมันเองเฉยๆแล้วนะมีข้าวกับแกงกะหรี่ราดเฉยๆแค่นี้ 1,000 แคลอรี่ 1,000 แคลอรี่ครับถ้าท่านท็อปปิ้งหมูทอด อบชีสข้างบนโอ้โหจัดไป 1,500 แคลอรี่ครับโอ้โหวิ่งกัน3ชั่วโมงอ่ะไม่เสร็จอ่ะนะครับอันตรายจริงๆนะฮะสำหรับข้าวแกงกะหรี่นะฮะ ก็นานๆทานทีหรือเปลี่ยนข้าวเป็นข้าวธัญพืชนะฮะกินข้าวลดลงครึ่งหนึ่งท็อปปิ้งก็เลือกเป็นแบบพวกหมูย่างเนื้อย่างอะไรแบบนี้ดีกว่าถ้าเลือกเป็นท็อปปิ้งของทอดนี่โอ้โหไปกันใหญ่ครับ โอเคครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่5อาหารชนิดที่5นี่คล้ายกับว่าดูสุขภาพดีครับนั่นคือปลาไหลย่างนะฮะปลานี่มันดีอยู่แล้วฮะโดยเฉพาะปลาไหลก็ถือว่าดีเอาไปย่างก็ดีแต่ซอสของมันซอสที่ทามันเนี่ยค่อนข้างหวานมากแล้วปลาไหลย่างมักมากับข้าวปริมาณมหาศาลเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะข้าวลดลงครึ่งหนึ่งตัวปลาไหลย่างเนี่ยก็ถือว่าทานได้แต่นานๆทีแล้วกันนะครับเพราะว่า กล่องหนึ่งนะฮะข้าวหน้าปลาไหลเนี่ยก็มี1,000 แคลอรี่แล้วครับเพราะนั้นต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่6ครับกินง่ายอร่อยแล้วก็กินบ่อยซะด้วยนั่นก็คือเกี๊ยวซ่านั่นเองครับเกี๊ยวซ่า1ชิ้นครับ60 แคลอรี่ครับเป็นอย่างต่ำนะครับถ้าท่านกินสัก5ชิ้นก็300นะครับถ้าท่านกินสัก8ชิ้นก็โอ้โหเท่าไหร่ละ 400-500 แคลอรี่แล้ว ไม่พอกินเกี๊ยวซ่าก็กินกับข้าวนะครับข้าวก็อีก200แคลอรี่รวมไปรวมมา 800-900 แคลอรี่เยอะเลยนะฮะก็ระมัดระวังบางคน top หน้าชีสครีมไข่กุ้งเอาไปอีก150แคลอรี่บวกไปบวกมา1,000กว่าแคลอรี่แล้วฮะเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะฮะเกี๊ยวซ่าไม่ใช่ว่าทานแล้วจะผอมทานแล้วก็ไม่ค่อยอิ่มนะฮะก็แนะนำว่าถ้าจะทานจริงก็ให้ทานผักที่เขาให้มาก่อนเยอะๆเยอะๆเลยนะฮะขอเติมผักก่อนใส่สลัดนิดหน่อยอย่าไปใส่เยอะนะฮะเสร็จแล้วค่อยทานแบบนี้จะทำให้ดูดซึมพวกแป้งพวกไขมันได้ช้าลงทำให้เรา อ้วนน้อยลงนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อาหารชนิดที่7ครับชนิดสุดท้ายครับแพงด้วยนะฮะแถมแบบยิ่งกินยิ่งอ้วนครับนั่นก็คือสเต็กเนื้อลายหินอ่อนนั่นเองครับยิ่งลายพลอยนะฮะยิ่งอ้วนนะฮะ A4 A5 เนี่ยมันแผลบเลยนะฮะชิ้นหนึ่งเนี่ย180 กรัมหรือประมาณ6 ออนซ์เนี่ยมี fat อยู่30 กรัมมีโปรตีนอยู่30 กรัมครึ่งๆเลยนะฮะโอ้โหก็คือเหมือนกินน้ำมันครึ่งหนึ่งกินโปรตีนครึ่งหนึ่งอ่ะแบบนี้ร่างกายไม่ไหวแล้วมักจะเป็นไขมันอิ่มตัวไขมันที่ไม่ค่อยดีทำให้ไขมันเลวในร่างกายสูงคอเลสเตอรอลสูงเสี่ยงโรคหัวใจนะครับชิ้นหนึ่งประมาณ500แคลอรี่นะฮะเดิน2ชั่วโมงนะฮะท่านกินชิ้นหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยระมัดระวังแล้วกันแต่ถ้าเป็นเนื้อสันในไม่มีมันอันนี้แนะนำโปรตีนเน้นๆครับโอเคครับนี่ก็คือ7อาหารญี่ปุ่นสุดอ้วนนั่นเองนะครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ